คุณครูคนนี้ชอบอบูลิจี้เด็กนักเรียนเหมือนมึงไม่ใช่ครู เด็กคนนี้เลยจัดฉากให้ของขวัญวันเกิดคุณครู โดยการแฉรูปที่คุณครูมีชู้ เอารูปชู้กับคุณครูเนี่ยมาประจานกลางห้องเรียนไปเลย เล่นเอาครูเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนก่อนที่นางจะมากระซิบข้างหูครูว่าเป็นไงคะครู หนูอะเป็นคนจนด้อยโอกาสเหมือนที่ครูบอกแหละ ของขวัญที่หนูให้ครูก็เลยดีได้แค่นี้ ชอบของขวัญที่หนูให้ไหมคะ บอกเลยว่าในชีวิตนี้ไม่เคยเห็นใครร้ายและน่ารักขนาดนี้ ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นมันมีผู้ชายใกล้ๆตัวนางสองคน คนหนึงเนี่ยเป็นคนที่แบบชีวิตเหมือนนางโดนทำร้ายมาจากครอบครัวเหมือนกัน ส่วนอีกคนก็เป็นคนที่เติบโตกับนางมาตั้งแต่เด็ก ผู้ชายสองคนนี้ก็ชอบนาง นางเองก็ให้ความหวังเขาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ยังไงรู้ไหม คือในโรงเรียนเนี่ยมันก็มีชะนีคนหนึ่งเป็นลูกผู้มีอิทธิพลคอยกลั่นแกล้งนางสารพัด ทีนี้นางเลยเอาคืนโดยการที่ใช้ผู้ชายสองคนนี้คนหนึ่งให้ไปแกล้งจีบผู้หญิงคนนั้น อีกคนนึงมันก็ใช้ให้ไปเอาเงินเอาของเอาโทรศัพท์ของเพื่อนในห้องเนี่ยไปไว้ในล็อกเกอร์ผู้หญิงคนที่มันต้องการที่จะจัดการ ปรากฏว่าแค่เหตุการณ์เดียวทำให้เพื่อนผู้หญิงคนนี้ที่พ่อแม่มีอิทธิพลแล้วก็จ้องจะทำร้ายนางอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือหนีย้ายออกจากโรงเรียนแทบไม่ทัน ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมมันไม่น่ารักเอาซะเลยบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนไปดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วทุกคนจะเข้าใจคำว่าการเติบโตมาอย่างบิดเบี้ยวเป็นยังไง เพราะว่านางเนี่ยมีคุณพ่อที่ไม่เลิศคุณแม่ก็เมา จนพ่อต้องโยนคุณแม่เนี่ยลงมาจากบันไดเพื่อให้แม่ตุยเย่ก็คิดดูแล้วกันว่าเด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้ยังไงกัน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง dearx stream ได้ที่ Max ค่ะ งงละสิแอปมีเป็นพันแอปทำไมมันไปโผล่แอปที่1,001วะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้สนุกสุดๆ ใครดูกันอยู่บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ